เออแล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไห้
จริงนะ
ไม่มีคนมาเด็กค่ะ
อ๋อหยุดก็หยุดสองวันแล้วไงพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนไง ปลาเพียบเลย
แล้ว
ไปไหนอีกไปไหนอีก อ่าพอจับจับมือพ่อลงมันสูง ชึบ ไม่มีอะไรแล้วลูกไปไปตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรดูแล้วตรงนู้นไป ไปดูปลาฝั่งนี้มั่ง มีฝั่งนี้เนี่ยปลาเยอะเลยนี่เห็นไหม
เอาไปกินใหญ่กว่าไหม
อุ้ยอุ้ย ไปกินใส่เกลือด้วย
แต่กลัวกินเด็กๆก็
อ๋อใส่เกลือกินเล็กๆก็พอ
มา
มามาจับมือ
จับมือพอมา
ฮึบ มองที่มองที่มองตรงนี้เนี่ยเออฮึบ ฮึบ ฮึบอ่ะข้ามข้ามได้ไหม เชาะโอ้โหกระโดดข้ามได้ด้วยเก่งเนาะไปไหนอีก ทางไหนอีก
ฟังดู
ตรงนู้นไม่ไปตรงนู้นไม่มีอะไรดูมางี้ร้อนมางี้มางี้มางี้ เดี๋ยวคนบ้าจับนะ มาดูตรงนี้มาดูปลาใกล้ๆมาตรงนี้
โอ้ปากไปใส่
อืม ห่างนะอย่ายืนนะ ปลาหายหมดแล้ว